โอเคครับ EP 13 เราจะมาเรียนเรื่องเอกลักษณ์นะครับ เอกลักษณ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติ มันคืออะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ไม่ยากไม่ยาก มา ไปกันเลยครับ เอกลักษณ์นะครับ ถ้าพูดง่ายๆมันคือสมการ ธรรมดาธรรมดามันคงไม่ใช่เอกลักษณ์ เอกลักษณ์คือสมการตรีโกณที่เป็นจริง สำหรับทุกค่ามุมนะครับ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดู เอาแบบธรรมดาก่อนเป็นสมการบ้านๆ cos ธีต้าบวกไซน์ธีต้าเท่ากับ1เนี่ยเป็นสมการธรรมดาทำไมถึงเป็นสมการธรรมดา เพราะว่า ถ้าเราแทนอะไรลงไป บางทีมันจริง บางทีมันไม่จริง แต่ส่วนใหญ่มันจะไม่ค่อยจริง นี่แหละปัญหา เดี๋ยวครูลองเติมเลขลงไปดูนะ เช่น 30 องศา 30 องศา cos 30 มันได้รูท3ส่วน2ไซน์30 ได้1ส่วน2บวกยังไงก็ไม่เป็น1ใช่ไหมครับ เพราะนั้น เนี่ยไม่ใช่เอกลักษณ์และเพราะว่าเอกลักษณ์ต้องจริงเสมอไม่ว่าจะนึกเลขอะไรไปใส่ก็ตาม แล้วอันไหนล่ะที่มันเป็นเอกลักษณ์มาดูตัวข้างๆที่ครูเตรียมมา ไซน์กำลัง2ทีต้าบวกคอสกำลัง2ทีต้าเท่ากับ1ทำไมถึงเป็นเอกลักษณ์ เพราะไม่ว่าเราจะเติมมุม กี่องศาเข้าไปหรือ กี่เรเดียนเข้าไปเนี่ยมันได้เสมอเดี๋ยวลองเติมดูนะ สักพายส่วน3อันนี้เดี๋ยวเวลาเติมต้องเติมมุมเดียวกันนะไม่ใช่ตัวหน้าเติมพายส่วน3ตัวหลังเติมพายส่วน4ไม่ใช่นะ เวลาจะเติมต้องเติมเลขเดียวกัน โอเคไซน์พายส่วน3มันคือรูท3ส่วน2แต่เขาให้กำลัง2ด้วยเห็นไหมมันมีกำลัง2บวกกับคอสพายส่วน3มันคือ1ส่วน2กำลัง2พายส่วน รูท3ส่วน2กำลัง2ได้3ส่วน4บวก1ส่วน2กำลัง2ได้1ส่วน4เท่ากับ4ส่วน4 4ส่วน4มีค่าเป็น1เห็นไหมมันเท่ากันจริงๆอันนี้ขนาดครูสุ่มมุมมั่วๆมาเติมแล้วเนี่ย โอเคเพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ย้ำอีกทีมันคือสมการตรีโกณเนี่ยแหละครับแต่ต้องเป็นสมการที่ เป็นจริงเสมอไม่ว่าคุณจะเอาเลขอะไรมาเติม มา 3ตัวแรกนะครับคือเอกลักษณ์ที่ใช้บ่อยๆทีนี้เอกลักษณ์ครูก็ไม่ได้อยากให้จำหน้าตาแบบนี้ไปตลอดชาติหรอกนะ เราสามารถย้ายข้างนี้ไปไว้ข้างนั้นได้คือย้ายไปย้ายมาได้ ไม่ใช่ว่าต้องจำไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองเท่ากับ1เสมอ เอกลักษณ์ถ้าปรับก็อาจจะเป็นไซน์กำลังสอง สมมติครูย้ายไปแล้วนะเท่ากับ1ลบคอสกำลังสองทีต้าอันนี้ก็ถือว่ายังเป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับ เหมือนการเอกลักษณ์ตัวที่2ที่3เรียก1 2 3แล้วกัน โอเคนะ มา นอกจาก3ตัวนี้ครับ ไอ้25สูตรที่เราเรียนผ่านไปใน EP ก่อนๆก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันแล้วก็ส่วนกลับด้วยส่วนกลับก็สามารถเอามาใช้ได้ เช่นไซน์ทีต้าก็เท่ากับ1ส่วนโคเซก ทีต้าเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับใช้ได้ ใช่หมด โอเคสรุปเอกลักษณ์เพียบเลยแต่อันหลักๆคือ3อันเนี้ย โซนใหม่แล้วก็ของเก่าทั้งหมด3โซนเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ได้นะครับ โอเคแล้วเรื่องนี้หน้าที่ของเราคืออะไรหลังจากที่รู้ว่าเอกลักษณ์เป็นอะไรแล้ว เรามีหน้าที่ไปพิสูจน์ครับเรื่องนี้เน้นพิสูจน์ว่ามันเท่ากันจริงหรือเปล่า มาข้อแรก เขาให้เราพิสูจน์ครับว่า ด้านซ้ายของสมการ กับด้านขวาของสมการเนี่ย มันมีค่าเท่ากันไหม ถ้ามีค่าเท่ากันนี้ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ วิธีทำของเราทำได้อยู่ทั้งหมด3แบบครับ3แบบแบบแรก คือ ยกทางซ้ายมา ยกทางซ้ายมา ยกก้อนซ้ายมาวางไว้แล้วทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหน้าตา เป็นคำว่าโคเซกหรือ เป็นหน้าตาทางขวานะทำจากซ้ายไปขวาเขาเรียก แบบที่สองก็คล้ายๆกันเลยก็คือยกทางขวามา แล้วก็ทำไปเรื่อยๆปรับแก้ไขไปเรื่อยๆจนกว่าหน้าตามันจะเหมือนทาง ซ้าย และแบบสุดท้าย ต่างคนต่างทำก็คือซ้ายก็ทำขวาก็ทำทำมาแล้วมาเจอกันครึ่งทางอะไรประมาณนี้ ให้มันเหมือนกันนะตอนเจอกันนี่คือต้องเหมือนกันนะ โอเคชอบแบบไหนก็เลือกทำแบบนั้นครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวข้อนี้ครูทำจากซ้ายให้ดูนะครับเพราะฉะนั้นครูก็เขียนทางซ้ายก่อน หน้าที่ของครูคือใช้เอกลักษณ์ต่างๆมาเติมลงไปในนี้ แล้วก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆให้มันจบอยู่ที่คำว่า โคเซก ทีตาให้ได้เพราะเป้าหมายคือซ้ายไปขวา cos ครูทำอะไรไม่ได้ครูก็ติดไว้ tan ใช้ความรู้อะไรดี tan ใช้ความรู้ว่ามันมีค่าเท่ากับ ไซน์ส่วน cos ใช้ตัวนี้แล้วกันเนาะ cot ใช้ความรู้ที่ว่าเท่ากับ cos ส่วนไซน์ ก็ยังไม่เหมือนครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆเริ่มเหมือนเองเลย ตัวต่อไป จากนั้นครูจะเอาตัวนี้ คอสที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย คูณเข้า คูณเข้า คูณเข้าตัวแรก ก๊อปปี้เลย จะได้ตัวนี้ คูณเข้าตัวที่สอง คูณเข้าตัวที่สอง ตัวแรกมันตัดได้ครับก็ตัดเลยนะฮะ จึ๊บจึ๊บอันนี้เหลือ ไซน์บวกไอ้ตัวนี้ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ก็คงต้องคูณคอสเจอคอสได้คอสกำลังสองทีต้าส่วนไซน์ มันบวกกันไม่ได้ครับต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันเพราะฉะนั้นครูก็ คูณ อันนี้ส่วนหนึ่งเนาะก็คูณด้วย ไซน์ เพื่อให้มันไปบวกกับตัวข้างขวามือเราได้ ไซน์คูณไซน์ก็ได้ไซน์กำลังสองทีต้า เนื่องจากตัวส่วนเท่ากันแล้วครูขอเขียนครั้งเดียวนะครับ เอ๊ะแต่ด้านบนคุ้นๆไหมครับเนี่ยไอ้ที่อยู่ในก้อนเมฆคุ้นๆมากเลย ไม่คุ้นได้ไงนี่ไง นี่ไง แสดงว่าไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองเนี่ย มีค่าเป็น1แน่นอนครับมีค่าเป็น1เพราะมันเป็นเอกลักษณ์ที่เขากำหนดไว้ให้เราสามารถใช้อ้างอิงได้นะครับ ด้านบนมีค่าเป็น1และ1ส่วนไซน์ เอ๊ะ1ส่วนไซน์จำได้ว่ามันคือโคเซกใช่ไหมครับสรุปก้อนนี้คือโค เซกมันคือส่วนกลับไงจำได้ไหม จบครับนี่คือเราได้ตรงกับด้านขวาเป๊ะๆแล้วโอ้มันอยู่สูงมาก เห็นไหม ตรงแล้ว ถ้าตรงก็ถือว่าจบการพิสูจน์นี่แหละ ตัวอย่างแรกถือได้ว่าเป็นการพิสูจน์เอกลักษณ์ขั้นต้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปจะเริ่มยากกันแล้วนะครับ มา พร้อม มาต่อนะครับ พร้อมนะอันนี้ไปด้วยกันนะเนี่ยครูก็เฉลยสดๆเหมือนกันเนี่ย รอบนี้ขอทำจาก ขวา ไปซ้ายบ้างขวาไปซ้ายบ้างแสดงว่าครูจะต้อง ทำทางขวา ให้มันเหมือนหน้าตาทางซ้ายให้ได้ โอเค แทนกำลัง 2x กับแทนกำลัง 4x ขอเปลี่ยนเป็นตัวนี้หน่อยนะ แทนกำลัง4เนี่ยขอแก้เป็นแทนกำลัง 2x ทั้งหมดกำลัง2 2เจอ2เป็น4ไง ทำไมครูต้องเปลี่ยนกำลัง4ให้เหลือแค่กำลัง2 2รอบด้วยเพราะว่า เอกลักษณ์ของเรานี่ไงครับอยู่ไหนวะ นี่ ครูอยากใช้เอกลักษณ์ในบรรทัดที่2ที่อยู่ในกรอบ บอกว่าอ้าวอาจารย์เอกลักษณ์มันต้องเป็นแทนไม่ใช่เหรอมันเราอยากได้แทนใช่ไหมเราก็ย้ายเลข1ไปไงครับ ย้ายเลข1ไปย้ายไปลบ ย้ายง่ายๆธรรมดานี่แหละตามหลักคณิตศาสตร์เบื้องต้น แสดงว่าแทนกำลังสองจะมีค่าเท่ากับเศษกำลังสองลบ1เอามาเติม แต่ตรงนี้เขียนเป็น x ก็ใช้ x ตามเขานะไม่ต้องเขียนเป็นทีต้าตัวนี้เมื่อกี้ดูแล้วมีค่าเท่ากับเศษ กำลังสองลบ1คือค่าของตัวนี้ ส่วนที่อยู่ในวงเล็บตัวเดิมนี่แหละก็เป็นเศษ แต่ประเด็นคือมันมีกำลังสองด้วยมีกำลังสองด้วย ตัวด้านหน้าทำอะไรไม่ได้ก็ทิ้งมันไว้เหมือนเดิม มาตัวด้านหลังกำลังสองใช่ไหมครับกำลังสองใช้ความรู้มอต้นนิดนึง สูตรหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองก็เท่ากับหน้ากำลังสองกำลังสองมันมีสองอยู่แล้วเลยกลายไปเป็น4ลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง1กำลังสองก็ได้1จากนั้น เปิดวงเล็บมาเจอกันได้เลยครับ ครูขอเอาตัวที่เยอะสุดนะมาวางไว้ข้างหน้าเศษกำลัง4เนี่ยไม่มีใครมาหักล้างกับมันเพราะนั้นเหลือเท่าเดิม1หักล้างกับลบ1นี่ไงตัวนี้เพิ่มหักล้าง ส่วนเศษกำลังสองมันมีอยู่1ตัวถูกหักออกไป2ตัวเลยติดลบ โอเคเดี๋ยวไปดูครับว่ามันเหมือนทางซ้ายหรือยัง โอเคครับเหมือนทางซ้ายเป๊ะๆแล้ว เหมือนด้านซ้ายแหละ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีการพิสูจน์ครับเพราะว่ามันเหมือนแล้วเราทำจากขวาไปซ้ายเรียบร้อยครับผม นี่แหละครับคือเรื่องเอกลักษณ์ครับ มา ข้อที่3ครับโอ้เขาจะพิสูจน์ ทำไงดี อันนี้ซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายดี เอาไงดี มา เอาซ้ายไปขวาแล้วกันเนาะซ้ายไปขวา ผมไม่ชอบทำแบบพบกันครึ่งทางเลือกสักทางแล้วกันเนาะ ไม่ใช่อยากจับปลาไว้ทั้งสองมือนะครับ มา ต่อ โอเลือกทางซ้าย ทำยังไงมันถึงจะเหมือนทางขวาเดี๋ยวทีนี้ อ่ะนึกออกแล้ว คูณ ตัวนี้แล้วกันเนาะ1ลบคอส จริงๆไอ้ตัวสีแดงๆเนี่ยมีค่าเท่ากับ1นะครับมันตัดกันอยู่เหลือ1แน่นอน แต่ทำไมครูต้องเอาตัวนี้เพราะว่าตัวด้านล่างของครูเป้าหมายมัน จะกลายไปเป็น1ลบคอสกำลัง2อันนี้เฉพาะด้านล่างนะ คล้ายๆสูตรหน้าบวกหลังคูณหน้าลบหลังจะได้เท่ากับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองครับ ส่วนคำตอบเลยกลายไปเป็นหน้าลบหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ส่วนด้านบน ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อน ยังไม่คูณจริงหรอกขี้เกียจคูณ ด้านบนยังไม่คูณ ด้านบนบรรทัดที่3ครูก็จะยังไม่แตะครูขอไปแตะข้างล่างก่อน1ลบคอสกำลังสองตามหลักการ ของเจ้าเอกลักษณ์ที่เราเจอมาแต่แรกเนาะ บวกด้วยไซน์กำลังสองเท่ากับ1นี่คือเอกลักษณ์อันแรกเนาะที่เราเจอกันตอนต้นคาบ ถ้าครูย้ายคอสไปข้างนี้ดูนะก็จะเป็นไซน์กำลังสองทีต้าเท่ากับ1คอสย้ายมาติดลบเนาะ แสดงว่าตัวเนี้ย สองตัวเนี้ยมีค่าเท่ากันเพราะนั้นครูขอเปลี่ยนไปเป็นคำว่าไซน์แล้วกันนะ อันนี้สามารถเปลี่ยนไปเป็นคำว่าไซน์ได้ จากสูตรตัวนี้ สังเกตว่าไซน์ด้านบนมีกำลังหนึ่งไซน์ด้านล่างมีกำลังสองใช่ไหมครูขอตัดนะตัด เหมือน x ตัด x กำลังสองก็เหลือ x เพราะฉะนั้นด้านบนเลยเหลือ1ลบคอส มัน a หรือทีต้าเนี่ยครูเขียนเป็นทีต้าไปแล้วขออภัยด้วย1ลบคอส a ข้างล่างไซน์กำลังสองโดนตัดไปตัวหนึ่งไม่ใช่หายไปหมดนะ เหลือเท่านี้ ไหนไปดูนี่มันเหมือนทางขวาหรือยัง โอเคเหมือนทางขวาเรียบร้อยแล้วครับ เป๊ะเลย เดี๋ยวซูม เรียบร้อยครับ สมการก็คงไม่ใช่แบบ 2x ลบ1เท่ากับ 0 x ตอบเท่าไหร่นะครับแต่จะเป็นสมการ ฟังก์ชันตรีโกณมิติก็คือมันจะมีคำพวกไซน์คอสแทนอะไรพวกนั้นอยู่ในสมการด้วยเราก็มีหน้าที่แก้สมการแค่นั้นเอง ทีนี้ แล้วจะแก้อย่างไรนะครับวิธีแก้ก็คือให้เรา นำความรู้พวก เอกลักษณ์มาช่วยได้นะครับเอามาเติมลงไปในนั้น แล้วก็หาค่าคำตอบของมันออกมาทีนี้คำตอบของสมการเนาะ ถ้าครูเอาสมการง่ายๆให้ดูกัน นี่คือสมการที่เราเคยเรียนมาแบบง่ายๆเลยเนาะเราก็ย้ายตรึบไปก็จะเป็น 2x เท่ากับ 40x ตอบ 20 แบบนี้ โอเคครับนั่นคือโจทย์แบบธรรมดาแต่ประเด็นคือสมการ sin cos tan จริงๆครูพูดแค่3ตัวนะจริงๆมันมีเกินใน sin cos tan cosec sec cot เป็นต้น สมการพวกนี้คำตอบของมันสมมติ เราแก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆคำตอบที่เราได้ออกมาสมมติ x นะจริงๆก็อาจจะเจอคำว่า theta เจอ a เจอ b ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็น x เสมอไป สมมติมันตอบเวลาตอบก็ตอบเป็นองศาเนาะเช่น30องศา หรือตอบเป็นพายเรเดียนแบบนี้ ทีนี้คำตอบที่เห็นอยู่เนี่ยเขาเรียกว่าคำตอบ แบบเฉพาะ แล้วจะรู้ยังไงจะตอบแบบไหน ประเด็นคือถ้าโจทย์ อันนี้ให้ดูตัวอย่างโจทย์เลยนะครับถ้าโจทย์ ฟิกคำตอบแบบนี้มาเดี๋ยวครูขอแก้เป็น A นิดนึง ถ้าโจทย์ฟิกคำตอบมา เนี่ย จงแก้สมการ cos a เท่ากับ1/2เมื่อ a มากกว่า0แต่น้อยกว่า90องศาแบบนี้ แปลว่าอะไรแปลว่าต่อให้คุณเจอคำตอบที่แบบ120องศาคุณก็ตอบไม่ได้คุณต้องเอาคำตอบที่แบบน้อยกว่า90มาตอบเท่านั้น หรือคุณเจอคำตอบลบ20องศาเนี่ยคุณก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้บอกตัวนี้มาเขาไม่ได้บอกตัวนี้มา แสดงว่าคำตอบที่เขาอยากเห็นก็คือคำตอบที่อยู่ในรูปทั่วไปนะครับ แล้วรูปทั่วไปยังไงสมมติข้อนี้มันเฉลย30เราจะต้องบวกด้วย 2n พายเมื่อ n เนี่ยเป็นจำนวน เต็มนะครับ n เป็นจำนวนเต็มเป็นต้น พูดง่ายๆว่าถ้าเขาไม่มีอย่าลืมบวกอีกตัว 2n นี้เข้าไปด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามา สาธิตกันเลยแล้วกันเนาะ นี่แก้เป็น a นะ เพราะว่าโจทย์มันเป็น a แต่ครูเดินไปเขียนเป็นทีต้า โอเค cos a เท่ากับ1/2นี่ง่ายๆเลยก็ cos เป็น cos มุมอะไรนะที่ตอบ1/2เราก็ ดูได้หลายแบบครับ1ดูในนิ้ว2ดูในวงกลม1หน่วยดูในวงกลม1หน่วย เอาที่เรานึกออกกันนะ cos ที่ได้1/2ก็คือ cos พายส่วน3มีอะไรอีก cos ที่เป็น1/2 2พายส่วน3เนี่ยถ้าใครมีวงกลมนะ2พายส่วน3เนี่ยตอบไม่ได้เพราะว่า cos มันติดลบ1/2ตัวต่อมาคือ4พายส่วน3ก็ ตอบไม่ได้เพราะมันได้ลบ1/2ตัวสุดท้ายคือ เท่าไหร่5พายส่วน3ประเด็นคือถ้าเขาไม่ได้ fix อะไรตอบได้ แต่ปัญหาคือข้อนี้เขา fix ว่ามุม A ที่คุณจะเอามาตอบฉันเนี่ยจะต้องน้อยกว่า90องศา น้อยกว่า90คือใครอ่ะมีได้ตัวเดียวครับคือตัวนี้ เพราะตอนนี้มันมีขนาดเท่ากับ60สรุปข้อนี้ ค่าของ A ตอบ60หรือตอบพายส่วน3ก็ได้นะอันเดียวกัน จบครับ แต่ทีนี้บอกแล้วเนาะแล้วถ้ามันไม่มีข้อความต่อท้ายล่ะสมมติครูลบออกนะ ลบออก ไม่มีแล้วจงแก้สมการ cos a เท่ากับ1/2ครับ เวลาตอบ ให้ตอบในรูปทั่วไป ก็จะเป็น a เท่ากับ60บวกด้วย 2n พายเมื่อ n เป็นจำนวนเต็มเป็นต้น ถ้านักเรียนไม่ได้ใช้60ใช้พายส่วน3ก็เขียนพายส่วน3ทับลงไปได้นะ แบบนี้เป็นต้นครับผม สังเกตข้อแรกจะง่าย เป็นการแนะนำให้ดูเฉยๆนะครับว่าการตอบสมการมันมีทั้งหมด2แบบ คือแบบเจาะจงไปเลยฟิกกับแบบทั่วไปก็คือบวกด้วย 2n พายเข้ามาด้วย มา ข้อต่อไปครับ จงแก้สมการ cos 2x บวก3 sin x เท่ากับ2ข้อนี้ ไม่ได้ ฟิกมาแสดงว่าคำตอบต้องตอบอยู่ในแบบทั่วไปนะครับ จะแก้อย่างไรดีวิธีแก้เนาะครูบอกเลยว่าให้พยายามเอาพวกเอกลักษณ์มาช่วย หรืออย่าลืมนะเอกลักษณ์เนี่ยรวมสูตร25สูตรที่เราเรียนผ่านมาแล้วด้วยนะครับ cos 2x เนี่ยจำได้ใช่ไหม cos 2x มีทั้งหมด3เวอร์ชัน ครูขอใช้เวอร์ชันที่มันเป็นไซน์นะก็จะเป็น1ลบ2ไซน์กำลัง2 x ครูเอามาจากสูตรมุม2เท่านะครับใครลืมก็ย้อนกลับไปดูได้ บวก3ไซน์3ไซน์ x เท่ากับ 2จากนั้นครูจัดรูป แบบนิดนึงก็จะเป็นลบ เอาตัวที่มันมีดีกรีเยอะๆขึ้นวางไว้หน้า ครูย้าย2ตัวนี้มาด้วยนะ2มาเจอ1ก็จะเป็นลบ1เท่ากับ0สังเกตไหมครูจะพยายามทำให้โจทย์1โจทย์มันมีคำคำเดียวเช่นข้อนี้ตอนต้นเนี่ยมันมีทั้งคอสกับไซน์ ครูเลยเปลี่ยนให้มันเป็นไซน์ทั้งหมดเวลาแก้มันจะได้แก้ง่าย จากนั้น เนื่องจากการที่จะเขียนไซน์เนี่ยเสียเวลาครูขอเปลี่ยนไซน์ x ให้ a เท่ากับ sin x แล้วกันแปลว่าอะไรแปลว่าเราจะประหยัดเวลาในการเขียนได้แล้วจากเดิมอะไรที่เป็นไซน์มันจะเปลี่ยนเป็นตัว a คือเราที่ต่างสมมติเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นลบ2 sin x กำลัง2ก็เป็น a กำลัง2บวก3 sin ใช่ไหมก็เป็น 3a ลบ1เท่ากับ0มันดูซอฟขึ้นนะเนี่ยซอฟขึ้น ทีนี้เนื่องจากตัว สัมประสิทธิ์ตัวหน้าสุดอ่ะมันติดลบขอแก้ด้วยการคูณลบ1เข้าทั้งสองข้างนะครับก็จะเป็น 2a กำลัง2ลบ 3a ลบ1เท่ากับ0เจอสมการแบบนี้นึกถึงความรู้ม.ต้นเลยครับแยกตัวประกอบเนาะหรือบางที่ก็เรียกแยก2วงเล็บ ก็เป็นตัวนี้ อันนี้ม.5 แล้วคงไม่พาแยกนะ 2a กับ a ตัวนี้เป็นลบ1ก็ ครูคูณลบ1ครูลืมแก้ตัวนี้ เป็นบวกถึงว่าเมื่อกี้มันแยกไม่ออก ทดสอบ ใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลโอเคมันได้ลบ 3a อันนี้ครูพูดลอยๆขึ้นมาใครงงนี่คือแสดงว่าเบสิก โคมาแล้วนะอย่าลืมไปทบทวนด้วย จากนั้น จากวงเล็บแรก a จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน2วงเล็บที่2 a จะมีค่าเท่ากับ1อันนี้คงไม่ต้องบอกที่มานะรู้วิธีคิดกันอยู่หรอก จากนั้นคืนร่างเดิมได้แล้วครับ a แท้จริงแล้วมันคือ sin x ใช่ไหมเท่ากับ1ส่วน2ก็แปลเลยครับ sin x x เท่ากับ1ส่วน2เนี่ย x ต้องใส่อะไรบ้าง x มีอะไรบ้าง sin เป็น1ส่วน2ก็มีพายส่วน6มีอะไรอีก มี5พายส่วน6มีอะไรอีกที่มันได้1ส่วน2อะไรที่ติดลบ1ส่วน2ไม่เอามานะครับ โคมาจากไหนโคมาจากในวงกลม1หน่วยที่มันเป็นรูปมินเนี่ยนอยู่ใน EP ต้นๆมี ไปดูนะครับ น่าจะหมดแล้วนะน่าจะหมดแล้วโอเคอีกอันนึง a เท่ากับ1ข้างนี้บ้าง a เท่ากับ1คืนร่างเดิมก่อน sin อะไรเท่ากับ1น่าจะมีที่เดียวนะครับ x เท่ากับ พายส่วน2โอเคน่าจะหมดแล้วไม่น่าจะมีใครได้1อีกแล้ว ทีนี้มาดูโจทย์ โจทย์มันไม่ได้ระบุว่าต้องการคำตอบแบบไหนแสดงว่าเราต้องตอบคำตอบแบบในรูปทั่วไปให้เขา โอเคเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ รูปทั่วไปก็เอาพวกนี้แหละมาบวกด้วย 2n พายแค่นั้นเอง คำตอบแรกนะครับพายส่วน6บวก 2n พายคำตอบที่2ก็5พายส่วน6บวก 2n พาย เอา 2n พายไว้ข้างหน้าก็ได้นะครับ แล้วก็สุดท้ายพายส่วน2บวก 2n พาย อย่าลืมเมื่อ n เป็นจำนวนเต็มอย่าลืมบอกเขาด้วยว่า n เป็นจำนวนเต็มนะ โอเค ลายมือครูสวยมากเลยครับ มา ข้อที่3ตัวอย่างการแก้สมการ สังเกตไหมครูเริ่มใส่เสื้อเหมือนเดิมแล้วเพราะวันนี้ครูอัดไปประมาณ3 EP แล้ว อ๋อดูด้านหลัง เขาฟิกคำตอบมาเนาะว่าคำตอบที่คุณจะตอบให้ฉันเนี่ย จะต้องไม่เกิน180นะอย่าเกิน ความยากน่าจะอยู่ในโจทย์เนาะ มาไซน์กำลังสองทีต้า ครูเอาไว้เหมือนเดิมนะ ใช้สูตรโอ้รู้สึกจะสูตรเดิมเลยเมื่อกี้ ก็เป็น2ไอตัวเนี้ย cos 2ทีต้าเนาะก็เป็น ใช้สูตรมุม2เท่านะมุม2เท่าสูตรไซน์ด้วย1ลบ2ไซน์กำลัง2ทีต้าเท่ากับลบ1จากนั้นคูณ2เข้าปึ๊บ ปึ๊บ ตัวด้านหน้าอยู่เหมือนเดิม2เข้าก็เป็น2ลบ โอ้โห4เลย โอ้ มันจะลงไหมเนี่ย ไอ้แล้วข้างนู้นทำไมครูเขียนเป็นลบ2ขออภัย โจทย์เป็นลบ1นะครับลบ1โอเคจากนั้น ครูเอาไซน์2ตัวเนี้ย มาลบกันก่อนก็จะเป็นลบติดลบแน่นอนเพราะมีอยู่1หักออกทั้ง4ส่วน2ตัวเขียวๆเนี่ยย้ายไปอยู่กับเพื่อนมันซะ บวก2ย้ายมาก็เป็นลบ2เนาะก็เป็นลบ1ลบ2เป็น ลบ3โอ้ยโชคดีสุดๆครับ ทำไมครูถึงบอกโชคดี ลบ3ตัดจริงๆมันย้ายไปหารอ่ะย้ายไปให้ดูแล้วกันเนาะย้ายเลย ลบ3หารลบ3ก็มีค่าเท่ากับ1 ไซน์กำลังสองเท่ากับ1ก็แสดงว่าไซน์เดียวเนี่ยไซน์เดียวเดียวเนี่ยอาจจะเป็นเลข1หรือไซน์ตัวเดียวๆเนี่ยอาจจะเป็นลบ1ก็ได้ เราก็ไปดูในนิ้วเราหรือถ้าจำไม่ได้ก็ดูในวงกลม ไซน์อะไรที่มันเป็น1ก็มีอันเดียวทีต้าเท่ากับ พายส่วน2ไซน์90ไงครับไซน์90เป็น1ไซน์อะไรเอ่ยได้ลบ1อันนี้ดูในวงกลมนะ ถ้าใครจำได้มันจะอยู่ด้านล่างๆนี้เลย วงกลมมินเนี่ยนวงกลม1หน่วย โอเคเท่ากับ3พายส่วน2ข้อนี้เขาฟิกมาแสดงว่าไม่ต้องไปบวก e 2 n พายเขาห้ามตอบเกิน180ไหนดูดิคำตอบเราเกิน180ไหม เฮ้ยตัวนี้เกินทำไมครูถึงรู้ว่าเกินวิธีเปลี่ยนเป็นองศาสอนไปแล้วนะครับ เพราะตัวเนี้ยมัน270เลยนะเนี่ยเกินตอบไม่ได้ ตอบได้แค่อันเดียวครับตอบได้แค่อันเดียว โอเคสรุปข้อนี้ตอบ พายส่วน2หรือ90องศานั่นเอง โอเคเรียบร้อยแคปจอไว้ใครจะดู